ออเดอร์ที่วางอยู่ตรงหน้านี้นะครับ เป็นของพี่ชายอยู่ตำบลแก่งเสี้ยนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ พี่เขาจัดแบบชุดใหญ่เลย ผมไล่ไปทีละ step ก่อนเลย อันดับแรกนะครับ เครื่องไร้สายตัวสีแดงอิงวันรุ่น 2 นะครับ รุ่นท็อกนะครับ นี่นะครับพี่มีเครื่องพร้อมแบตเตอรี่ 1 ก้อนติดมาเครื่องนะครับ แล้วก็ตูดเปลี่ยน 1 อันนะครับ แล้วแบตเตอรี่เสริมอีก 1 ก้อนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ อุปกรณ์ครบชุดนะครับ อยู่ข้างล่างจะมีสายนี่นะครับพี่ สายชาร์จตัวตูด Type C แล้วก็ยาง O-ring นะครับผม แล้วก็จุกใส่สีไซส์ M นะครับ แบบฐานนะครับ1ห่อนะครับพี่ อันดับที่3นะเข็มของ Dirk นะครับ ครบทุกเบอร์นะพี่อย่างละ2กล่องนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้พี่ฟังก่อน เบอร์ 5 RL 2กล่องนะครับ เบอร์ 9 RL 2กล่องนะครับ แล้วก็เบอร์ 9 RS 2กล่องนะครับ แล้วก็เบอร์ 14 RS นะครับพี่ 2กล่องนะครับ แล้วก็เบอร์ 9 RM 1กล่อง เบอร์ 15 RM 1กล่อง แล้วก็ชุดหม้อแปลงนะครับ ED 700 นะครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุด หม้อแปลงจะอยู่ในกล่องนี้ ส่วนอันนี้เป็นอุปกรณ์ item เสริมนะครับ ที่แถมมากันในชุดนะครับ มีตัว footswitch เหยียบนะครับ แล้วก็สาย RCA อย่างดี 1 เส้น แล้วก็สีดำ Dynamic ตัว Triple Black นะครับ ขนาด 8 ออนซ์ 1 ขวดนะครับพี่ ส่วนอันนี้เป็นน้ำยาลอกลายของยี่ห้อดอครับผม แล้วก็ที่ผมจะแถมพร้อมกับ เครื่องให้พี่นะ ก็จะมีผ้าพันกระบอกสีดำให้ 2 ม้วนครับพี่ แล้วก็ยางเพนกันกิ้งของค่าย FK นะครับ 1 อันอย่างดีไว้ใส่กับเครื่อง ขอบคุณพี่ชายมากๆครับผม แล้วก็กระดาษลอกลาย USA นะ เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม กระดาษลอกลาย USA แบบลอกมือ 10 ใบนะครับพี่ โอเค รายการตามนี้ครับพี่ ขอบคุณพี่มากๆ แล้วก็สติกเกอร์ ผมไม่ลืมแน่นอน ขอบคุณพี่มากครับ โอเคครับ